สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง ยางป่าผ้าเพิ่น channel นะครับมื้อนี้มาสวัสดีกับพี่กับน้องนะครับกับบรรยากาศการเดินทางคือเก่า มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับเพราะว่าช่อง คลิปที่แล้วผมก็ได้แจ้งไปแล้วว่าช่องบ่าวป่าบ้านน้อง มันหายครับหายออกจากออกจากเครื่องครับผมก็บ่ฮู้ว่า ถูกบล็อกหรือถูกแบนอิหยังผมก็บ่ฮู้ ค้นหาแล้วก็บ่เห็นครับได้แจ้งพี่เลี้ยงน้องไปแล้ว ฝากกด subscribe ติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเด้อช่องใหม่ครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อย เพชรบ้านแพงและ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะครับ เอฟ ซี ของหมอลำทีมงานสาวน้อยเพชรแพงสุขุมสุคนครับพี่น้อง อันนี้คือเป็นช่อง เอฟ ซี ทางภาคเหนือนะครับทางอีสานพัดถิ่นนะครับคนอีสานพัดถิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อตอนแรกผมว่าสีเฮ็ดช่องว่าอีสานพัดถิ่นนะพอดี มีคนเฮ็ดหลายแล้วครับผมก็เลยเฮ็ดยางป่าผ้าเพื่อนนะครับแต่มีแต่ความม่วนความซื่นมีแต่เรื่องเล่าดีๆสิมาเว้ามาจากกับพี่กับน้องครับฝากพี่ฝากน้องติดตามให้คือเก่าเลยนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่องบ่าวป่าบ้านน้องมันหายครับอ่าผมค้นหาแล้วค้นหาแล้วมันก็บ่เห็น มื้อนี้ก็ขับรถคือเก่าแล้วพี่น้องเอ่อขับรถเดินทาง เอ่อออกจากลำปางนะครับเพื่อที่ไป อ่าพูดนะครับทางเชียงของครับไปเขตชายแดน อ่า ชายแดนไทยลาวนะครับพูดนะครับรอๆสะพาน อ่าแรงอ่าแห่งที่สี่พูดละพี่น้องเอ่ออำเภอเชียงของครับ มาทักทายพี่ทักทายน้องครับหลังจากที่ ช่องบ่าวป่าบ้านน้องคนติดตาม สามพัน ใกล้ถึง สี่พัน คนแล้ว ถึกหายไปครับผมรู้สึกว่าเสียดายครับคิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง ทีมงาน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทีมงาน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง สายเหนือครับสายอีสาน อีสานภาคเหนือครับอีสานพัดถิ่น ที่มาเปิกปัก ตั้งโลกลากโย ทาง เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปาง หรือว่าเขต ต่างๆครับผมมันสาย เอฟ ซี สาย ภาคเหนือครับผมเป็น เอฟ ซี อยู่เชียงรายครับ อีสาน ขึ้นมาตั้งโลกลากอยู่ทาง เชียงรายนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางร้อยเอ็ดสารคามอุดรขอนแก่นเขย่าขยายขึ้นมาปักโลกลานโลกลากอยู่พี่ ก็เป็น เอฟ ซี ของทีมงานสาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ของ น้องอุ๋งอิงนะครับทีมงานสุขุสุคนนะครับของ สาวน้อยเพชรแพงนะครับ มาทักทายพี่ทักทายน้องดีใจครับมื้อนี้ได้เปิดช่อง มาหลายมื้อแล้วพี่น้องแต่ว่า ที่จะตัดสินใจแจ้งพี่แจ้งน้องได้ก็ย้อนว่าผมพยายามค้นหาแล้ว ช่องบ่าวป่าบ้านหนองครับบ่เห็น เออบ่เห็นครับ ก็เลยเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่เปิดมาได้หลายมื้อแล้วบ่ได้แจ้งพี่แจ้งน้องเพราะว่า คันแม่นค้นหาช่องบ่าวป่าบ้านหนองเห็นก็สิใช้ช่องเก่านะครับเพื่อ อ่าเสนอ อ่าเรื่องเล่าของน้องอิงแล้วก็เสนอเรื่องเล่าของ สาวน้อยเพชรแพงแล้วก็หลายๆเรื่องเล่าเกี่ยวกับเอ่อ ไอ้ช่องของของผมเองนะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ครับเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็นยางป่าพาเพลิน Channel นะครับ ก็สิติดตามอ่าเป็น FC ทางภาคเหนือพี่น้องทางเชียงราย เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางเชียงใหม่ นะครับ เพื่อที่ เสนอผลงานให้ อ่าเว้าเรื่องเล่าผลงาน หลายๆผลงานนะครับเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรแพงคือเก่าแล้วพี่น้อง ที่หอคิดถึงพี่น้องครับ ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝาก อ่า FC ของสาวน้อยเพชรแพง FC ของน้องอิงแล้วก็ FC ของหลายๆท่านนะครับที่เคยติดตามผมมาเคยเคยติดตามช่องบ่าวป่าบ้านหนอง Channel นะครับมาติดตามช่อง อ่ายางป่าพาเพลิน Channel ให้นำแน่พี่น้อง ก็สิเฮ็ดเรื่องเล่าเกี่ยวกับ อ่า สาวน้อยเพชรแพงแล้วก็เสนอผลงานน้องอิง เพื่อเป็นประจักษ์กับอ่าภาคเหนือนะครับ FC ภาคเหนือแล้วก็ FC ภาคอีสานหรือ FC ทั่วโลกทั่วประเทศคือเก่าพี่น้อง ครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้พี่น้องเอ่อมาฝากพี่ฝากน้องครับคลิปที่สอง ที่เปิดช่อง อ่า ยางป่าพาเพลินครับมื้อนี้ครับลงเครื่องเก่าครับสิเดินทาง ครับเดินทางไปใช้ขอตลอดปลอดภัยครับนอนหลับก็ได้เงินหมื่นครับนอนตื่นได้เงินแสนแบมือไปได้แก้วมณีโศกโลกให้มาพัน กล้องอาจจะสั่นได้เลยพี่น้องเด้อเติ้งขับรถเติ้งเว้า ครับคุณสุขสว่างจะเป็นของ FC ของยางป่าพาเพลิน Channel สุขุสุคน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าจะมาพ้อกันไหมสวัสดีครับ